คนป่วยไม่ยอมป่วย น้องแค่ยิงไง มองไก่ คนป่วยอยากดูไก่ จ้า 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 ดึงผมแม่ ทำไมกลับมาเร็วอะคะ ทำไมกลับมาเร็วจังเลยคะ
แล้วพี่อิมอ่ะ ไม่ซื้อมาม่าให้เขา
ก็พี่อิมไม่มีตังค์ไงคะ ใครอะใครมา
เจ๊อิมนะ
หายป่วยหรือยังคะ หายป่วยหรือยังคะ หายป่วยหรือยังคะ
นะ
อย่าอย่ากลัวน้อง
หายแล้วค่ะ
อย่ากลัวน้อง น้องไม่สบายเห็นไหมน้องงอแงน่ะ คิตตี้ไม่เอา
เอ้ยอ่ะ